เคยสงสัยกันไหมครับว่าไอ้เจ้าโมเดล Machine Learning ที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นระบบแนะนำหนังใน Netflix หรือแม้กระทั่งการวินิจฉัยโรคทางการแพทย์ มันถูกสร้างขึ้นมายังไง วันนี้แหละครับ เราจะไปผ่ากระบวนการทั้งหมดนี้กันแบบหมดเปลือกเลย ตั้งแต่ต้นจนจบ เพื่อให้เข้าใจการเดินทางของโมเดลอัจฉริยะพวกนี้กันครับ เอาละครับ และนี่คือแผนการเดินทางของเราในวันนี้ มีทั้งหมด 6 ด่านด้วยกัน เราจะเริ่มตั้งแต่มันคืออะไรกันแน่ ไปจนถึงการวางแผน การฝึกฝน การทดสอบ การเอาไปใช้งานจริง แล้วก็จะปิดท้ายด้วยการมองไปข้างหน้า ว่าอนาคตของ Machine Learning จะเป็นยังไง ครับ ก่อนจะไปสร้างอะไรเนี่ยคำถามแรกสุดเลยก็คือ ไอ้เจ้า Machine Learning เนี่ย มันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมทุกอย่างมันต้องเริ่มต้นที่คำว่าข้อมูล โหคำพูดนี้คือใช่เลยครับ มันเห็นภาพชัดมากเลยนะ คือข้อมูลดิบๆ เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับน้ำมันดิบที่เพิ่งขุดขึ้นมาเลยครับ มันมีค่ามหาศาลก็จริง แต่ถ้าเราไม่เอามันไปรวบรวม ไปกลั่นกรองให้ดีซะก่อน มันก็เอาไปขับเคลื่อนอะไรไม่ได้เลย ลองนึกภาพตามแบบนี้นะครับ ถ้าเรามองว่า Machine Learning คือขบวนรถไฟขบวนใหญ่ที่จะพาเราไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการ ตัวอัลกอริทึมเนี่ยก็เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ที่ทรงพลังสุดๆ ที่เป็นตัวขับเคลื่อนรถไฟทั้งขบวนให้วิ่งไปข้างหน้าได้นั่นเองครับ โอเคครับ มาเริ่มกันเลย ก่อนจะสร้างบ้านเราต้องมีพิมพ์เขียวใช่ไหมครับ ในโลกของ Machine Learning ก็เหมือนกันเลย เราต้องมีพิมพ์เขียวก่อน ซึ่งก็คือการเลือกสไตล์การเรียนรู้ที่เหมาะกับปัญหาที่เรากำลังจะแก้นั่นเอง สไตล์แรกที่เจอกันบ่อยที่สุดเลยนะครับ คือ supervised learning หรือการเรียนรู้แบบมีผู้สอน อธิบายง่าย ๆ เลย มันเหมือนเราเป็นคุณครูครับ เราจะให้ทั้งโจทย์และเฉลยกับโมเดลของเราไปพร้อม ๆ กันเลย จากนั้นโมเดลก็จะพยายามเรียนรู้จากตัวอย่างพวกนี้ เพื่อที่จะหาคำตอบที่ถูกต้องให้ได้ด้วยตัวเองในอนาคต และถ้าเกิดว่าเราไม่ให้เฉลยกับโมเดลล่ะครับ นั่นแหละครับคือแนวคิดของอีกสไตล์หนึ่งที่เรียกว่า unsupervised learning คือแทนที่เราจะสอนมันตรงๆ เราจะโยนข้อมูลกองมหึมาให้มัน แล้วก็ปล่อยให้มันไปจัดกลุ่มหรือไปหา pattern ที่ซ่อนอยู่ด้วยตัวของมันเองเลย อย่างเช่น การจัดกลุ่มลูกค้าตามพฤติกรรมการซื้อของนี่แหละครับ จริงๆ แล้ว นอกจาก 2 แบบแรก ยังมีอีกประเภทที่น่าตื่นเต้นมากๆ เลยนะครับ คือ reinforcement learning อันนี้จะคล้ายๆ กับการฝึกสัตว์เลี้ยงเลย คือถ้าโมเดลทำถูกก็จะให้รางวัล ถ้าทำผิดก็จะมีการลงโทษเบาๆ เพื่อให้มันค่อยๆ เรียนรู้ที่จะตัดสินใจให้ดีที่สุด เพื่อให้ได้รางวัลมากที่สุดในระยะยาวนั่นเอง เอาละพอเราเลือกพิมพ์เขียวได้แล้วนะครับ ก็ถึงเวลาพาน้องโมเดลของเราเนี่ยเข้าสู่สนามฝึกซ้อมกันแล้ว ซึ่งขั้นตอนนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญของกระบวนการทั้งหมดเลย ในสนามฝึกซ้อมเนี่ยนะครับ มันก็จะมีด่านสำคัญสำคัญอยู่ 5 ด่านด้วยกัน เราจะเริ่มตั้งแต่การรวบรวมข้อมูล แล้วก็เอามาทำความสะอาดก่อน จากนั้นจะเข้าสู่ขั้นตอนที่เรียกว่าการสร้างฟีเจอร์ หรือการสกัดเอาเฉพาะส่วนที่สำคัญของข้อมูลออกมา แล้วค่อยไปเลือกอัลกอริทึมที่เหมาะสมที่สุด ก่อนจะเริ่มกดปุ่มฝึกโมเดลกันจริง ๆ จังๆ ครับ มีขั้นตอนหนึ่งที่สำคัญมาก ๆ แต่คนมักจะมองข้ามไปนะครับ คือ Feature Engineering มันคือศิลปะในการเปลี่ยนข้อมูลดิบ ๆ เนี่ย ให้กลายเป็นคุณลักษณะที่มีความหมายกับโมเดลครับ อย่างเช่น ถ้าเรามีข้อมูลวันเดือนปีเกิด เราอาจจะสร้างฟีเจอร์ใหม่ขึ้นมาเป็นอายุ หรือราศีก็ได้ เพื่อให้โมเดลเอาไปใช้ง่ายขึ้น ซึ่งตรงเนี้ยแหละครับ ที่ต้องใช้ความเข้าใจในตัวข้อมูลแบบลึกซึ้งมาก ๆ เลย ภาพนี้อธิบายได้ดีมาก ๆ เลยครับ ตอนที่เราเลือกโมเดลเนี่ย ลองนึกถึงอัลกอริทึมที่ชื่อว่า decision tree ดูนะครับ มันทำงานเหมือนเพื่อนเราคนหนึ่งเลยที่คอยถามคำถามง่าย ๆ ไปเรื่อย ๆ เช่น ชอบร้านที่วิวดีๆไหม เอาอาหารอิตาเลียนหรือเปล่า ถามไปทีละขั้นๆ เพื่อช่วยให้เราตัดสินใจเลือกร้านอาหารที่ถูกใจได้ในที่สุด เป็นวิธีที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังมากๆ เลยครับ เอาละครับ หลังจากที่โมเดลของเราผ่านการฝึกซ้อมมาอย่างหนักหน่วง ก็ถึงเวลาเข้าห้องสอบของจริงแล้ว เราต้องทดสอบประสิทธิภาพของมันกับข้อมูลชุดใหม่ที่มันไม่เคยเห็นมาก่อนเลย เพื่อให้แน่ใจว่ามันไม่ได้แค่ท่องจำคำตอบมาสอบนะครับ ทีนี้วิธีการวัดผลโมเดลเนี่ยมันก็แล้วแต่โจทย์เลยครับ ถ้าเรากำลังสร้างโมเดลเพื่อจำแนกของออกจากกัน อย่างเช่น แยกรูปแมวกับรูปหมา เราก็จะดูค่าความแม่นยำหรือ accuracy เป็นหลัก แต่ถ้าเรากำลังทำนายตัวเลข อย่างเช่น ราคาบ้าน เราก็จะไปดูว่าโมเดลของเราทายผิดพลาดไปมากน้อยแค่ไหน ด้วยค่าอย่าง RMSE นั่นเองครับ สำหรับงานจำแนกประเภทนะครับ หนึ่งในตัวชี้วัดที่ทรงพลังมาก ๆ เลย คือ AUC ROC ครับ พูดง่าย ๆ เลยนะ มันคือคะแนนที่บอกว่าโมเดลของเราเนี่ยเก่งแค่ไหน ในการแยกของสองสิ่งออกจากกันได้อย่างมั่นใจ โดยสรุปออกมาเป็นตัวเลขเดียวเลย ยิ่งค่านี้เข้าใกล้หนึ่งมากเท่าไหร่ ก็แปลว่าโมเดลของเราทำงานได้ดีเยี่ยมเท่านั้นครับ อ่ะสมมติว่าโมเดลของเราทำข้อสอบได้คะแนนสูงลิ่วเลยนะครับ ได้ความแม่นยำตั้ง 99%โอ้โห ฟังดูดีมาก ๆ เลยใช่ไหมคะ แต่เดี๋ยวก่อนครับ อย่าเพิ่งดีใจไป ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้ครับ ความแม่นยำสูงๆเนี่ย บางทีมันก็เป็นภาพลวงตาได้นะ ลองคิดดูสิครับ ถ้าเรามีข้อมูลที่เราสนใจจริง ๆ แค่ 1%โมเดลที่เดาสุ่มๆว่าไม่ใช่ตลอดเวลา ก็จะได้ความแม่นยำ 99%เหมือนกัน นี่คือกับดักที่ต้องระวังให้ดีเลยครับ เอาละครับ ในที่สุดโมเดลของเราก็เรียนจบ สอบผ่านฉลุยแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะส่งมันออกจากห้องแลบไปสู่โลกแห่งความเป็นจริง เพื่อสร้างประโยชน์ให้กับผู้ใช้งานจริงๆสักที คำถามก็คือ แล้วไงต่อ พอเราได้โมเดลเจ๋งๆ มาแล้วเนี่ย ขั้นตอนต่อไปคืออะไร เราจะเอามันไปให้คนอื่นใช้งานได้ยังไง การจะเอามันไปให้คนอื่นใช้เนี่ย มันก็มีขั้นตอนทางเทคนิคอยู่หลักๆ 3 สเต็ปครับ เริ่มจากการบันทึก หรือ serialization model ที่ฝึกเสร็จแล้วให้เป็นไฟล์ก่อน จากนั้นเราจะแพ็คใส่กล่อง หรือ containerization เพื่อให้มันพร้อมใช้งานในทุกสภาพแวดล้อม และสุดท้ายคือการสร้างช่องทางสื่อสาร หรือ API endpoint เพื่อให้แอปพลิเคชันอื่น ๆ สามารถส่งคำขอเข้ามาถามคำทำนายจากโมเดลของเราได้นั่นเอง แล้วเรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ พอเราเอาโมเดลไปใช้งานจริงแล้ว เราต้องคอยสอดส่องดูแลมันอยู่เสมอ เพื่อเฝ้าระวังสิ่งที่เรียกว่า model drift ครับ มันคือสถานการณ์ที่โลกความเป็นจริงมันเปลี่ยนไปแล้ว แต่โมเดลของเรายังใช้ความรู้เก่าๆอยู่ทำให้การทำนายเริ่มเพี้ยน และนั่นแหละครับ คือสัญญาณเตือนว่าถึงเวลาต้องพามันกลับมาฝึกซ้อมใหม่แล้ว เราเดินทางกันมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ทิศทางของ AI แล้วก็ Machine Learning เนี่ย มันจะมุ่งหน้าไปทางไหนกันต่อ ในอนาคตอันใกล้นี้ เราจะได้เห็นเทรนด์ที่น่าสนใจมาก ๆ เลยครับ ตั้งแต่ Agentic AI ที่เป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่คิดและทำงานแทนเราได้ MLOps ที่จะทำให้การสร้างและดูแลโมเดลเป็นอัตโนมัติมากขึ้น Explainable AI ที่จะช่วยให้เรามองเข้าไปในสมองของ AI เพื่อให้เข้าใจว่ามันคิดอะไรอยู่ และที่สำคัญมาก ๆ เลยก็คือ AI ที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ใช้พลังงานน้อยลงครับ และสุดท้ายนี้ครับ ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ไปลองคิดกันเล่น ๆ นะคะว่า ในวันที่ AI มันฉลาดขึ้นเรื่อย ๆ จนเข้ามามีบทบาทในชีวิตเรามากขึ้นทุกวัน มีการตัดสินใจอะไรบ้างครับ ที่เราคิดว่ามันควรจะถูกสงวนไว้ ให้มนุษย์เป็นคนตัดสินใจแต่เพียงผู้เดียวเสมอไป